เตรียมข้อมือคุณให้ดีครับ เพราะ iPhone 18 Pro Max มีข่าวว่าจะหนักอึ้งเลยครับ มันน่าจะไม่ใช่มือถือ แต่มันอาจจะเป็นภาระที่หนักกว่า สองร้อยสี่สิบ กรัม แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าไม่ใช่เรื่องฮาร์ดแวร์ครับ มันคือกับดักใน iOS 26 ที่คุณกำลังใช้มันอยู่ ทั้งหน้าจอที่ทำร้ายสายตา และการแจ้งเตือนที่พร้อมจะประจานคุณกลางที่สาธารณะ ที่พูดมาอาจจะดูแย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมด สิบ นาทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังหมดเปลือกเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเช่นเคยเพื่อนๆผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อ ข่าวลือล่าสุดทำเอาคนใช้มือถือมือเดียวสะดุ้งเลยครับ iPhone 18 Pro Max รอบนี้มีข่าวว่าอาจหนักทะลุ สองร้อยสี่สิบ กรัม ซึ่งถือว่าหนักเอาเรื่องเมื่อเทียบกับมาตรฐานสมาร์ทโฟนทั่วไป ตัวเลขนี้เปลี่ยนจากเครื่องมือสื่อสารให้ feel เหมือนถือ power bank ก้อนโต ลองจินตนาการดูครับว่าต้องถือน้ำหนักขนาดนี้แชทหรือไถฟีดทั้งวัน มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกพรีเมียม แต่มันคือภาระข้อมือที่เพิ่มขึ้นจริง น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมานี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการตัดสินใจซื้อ ใครที่ชอบนอนเล่นมือถือแล้วทำหล่นใส่หน้า รอบนี้อาจมีเจ็บหนัก นี่คือโจทย์ใหญ่เรื่อง ergonomic ครับ เรากำลังแลกความสบายในการจับถือกับสเปคข้างในที่ยัดมาแน่นเอียด คำถามคือคุณยอมแลกความเมื่อยล้ากับประสิทธิภาพที่จะได้มาไหม เพราะดูทรงแล้ว Apple จะเลือกไปทางหนักแต่แรงชัดเจนครับ ต่อเนื่องจากเรื่องน้ำหนัก สาเหตุหลักมาจากแบตเตอรี่ครับ รอบนี้ยัดมาให้ถึง ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับ iPhone ผลกระทบลูกโซ่คือตัวเครื่องต้องหนาขึ้น เพื่อหาที่วางแบต ยอมแลกความบางเฉียบ เพื่อแลกความอึดที่ใช้งานได้ข้ามวัน Apple มีการปรับโครงสร้างภายในใหม่เพื่อรองรับไซส์นี้ครับ พื้นที่ที่เคลียร์ได้ถูกเอามาลงกับระบบระบายความร้อนและแบตเตอรี่ เป็นการแก้ pain point เรื่องแบตไหลที่คนบ่นกันมาตลอด แต่การแก้ปัญหานี้ก็แลกมาด้วยขนาดตัวเครื่องที่บึกบึนขึ้น ในมุมคนใช้งานจริง นี่อาจจะเป็นการ trade-off ที่ต้องชั่งใจครับ ถ้าคุณเป็นสายใช้งานหนัก ไม่อยากพก power bank ให้เกะกะ การยอมถือเครื่องหนักหน่อย แลกความอุ่นใจก็อาจจะคุ้ม แต่สำหรับคนชอบเครื่องบางเบา รุ่นนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบครับ พอเครื่องมันหนาขึ้น หลายคนคงหวังว่าหน้าจอจะขยายตาม แต่ข่าวบอกว่า iPhone 18 Pro จะยังคงที่ หกจุดสาม นิ้ว และ Pro Max หกจุดเก้า นิ้ว ดูเหมือนว่า Apple จะพอใจกับขนาดนี้แล้ว ไม่ขยับไซส์แข่งกับใคร แต่จุดที่ยังถกเถียงกันไม่จบคือเรื่องดีไซน์ด้านหน้า ตอนนี้กระแสข่าวเรื่อง Dynamic Island เริ่มเสียงแตกครับ บ้างก็ว่ามันจะเล็กลง บ้างก็ว่าอาจจะเปลี่ยนดีไซน์ไปเลย ความไม่ชัดเจนนี้ทำให้ดีไซน์ด้านหน้ายังเป็นเครื่องหมายคำถาม ว่าสรุปแล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ไหม ถ้าขนาดยังเท่าเดิม ดีไซน์เดิม ก็อาจดูน่าเบื่อไปหน่อย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆตรง Dynamic Island นี่แหละ เลยเป็นความหวังเดียวที่จะบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่นใหม่ ต้องรอดูกันว่า Apple จะปรับปรุงจุดนี้ให้น่าสนใจพอจะดึงดูดคนซื้อไหมนะครับ ถึงแบตจะใหญ่ แต่ถ้าชิปกินไฟก็จบกัน โชคดีที่ A ยี่สิบ Pro ตัวใหม่ ใช้สถาปัตยกรรม สอง นาโนเมตรครับ ตัวเลขเคลมว่าจัดการพลังงานดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะพอตัว นี่แหละหัวใจสำคัญที่ทำให้แบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์แสดงพลังได้เต็มที่ ความแรงเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามรอบปี แต่ที่น่าสนใจคือ packaging มีการฝังแรมลงไปบนแผ่นเดียวกับ ซี พี ยู เพื่อลดพื้นที่ เทคนิคนี้ช่วยการส่งข้อมูลไวขึ้น และจัดการความร้อนได้ดี ซึ่งจำเป็นมากสำหรับเครื่องที่อัดแน่นไปด้วยแบตเตอรี่ เมื่อชิป สอง นาโนเมตรทำงานร่วมกับแบตไซส์ยักษ์ ผลลัพธ์ที่ได้น่าจะเป็นเรื่องความเย็นและการใช้งานที่ยาวนาน ถือเป็นการปิดจุดอ่อนเรื่องความร้อนสะสมในรุ่นก่อนๆ ฮาร์ดแวร์รอบนี้เลยดูเน้นความเสถียรและอึดครับ มากกว่าแค่ความแรงอย่างเดียว ข้ามมาฝั่งซอฟต์แวร์ที่จะมาพร้อมเครื่องกันบ้างครับ iOS 26 ที่เราใช้กันมา มาในธีม Liquid Glass อย่างที่เรารู้กันครับ เน้นความเงางาม มีมิติเหมือนแก้ว ดูแว็บแรกมันสวยล้ำ พรีเมียมขึ้นผิดหูผิดตา แต่ถ้าลองใช้งานจริงครับ ปัญหาเรื่องการมองเห็นก็จะตามมาครับ ความเงาวิบวับและแสงสะท้อนทำให้ตัวหนังสืออ่านยากขึ้น โดยเฉพาะเวลาใช้งานกลางแจ้ง หรือคนที่สายตาไม่ค่อยดี เสียงบ่นเริ่มหนาหูครับว่ามันสวยแต่รูปจูบไม่หอมเท่าไหร่ เพราะ ยู ไอ ที่ดีควรจะอ่านง่ายสบายตา ไม่ใช่ต้องมานั่งเพ่ง นี่คือบทเรียนเรื่อง Form over Function ที่ชัดเจน การพยายามฉีกหนีดีไซน์เรียบแบบเดิมๆเป็นเรื่องดีครับ แต่ถ้ามันไปกระทบการใช้งานพื้นฐานอย่างการอ่าน ความสวยงามนั้นก็กลายเป็นอุปสรรคทันที หลังจากโดนบ่นเรื่องอ่านยาก Apple ก็แก้เกมเร็วใน iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง เพิ่มตัวเลือก Tint เข้ามาในเมนูตั้งค่า ให้เราเลือกได้ว่าจะเอาแบบ clear ที่เงาวิบวับเหมือนเดิม หรือจะเอาแบบ Tint ที่ลดแสงสะท้อนลงให้อ่านง่ายขึ้น การมีตัวเลือกนี้แสดงว่า Apple รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นครับ แต่ปกติมักจะบังคับให้เราใช้ตามที่เขาออกแบบเป๊ะๆ รอบนี้ยอมถอยคนละครึ่ง ให้ผู้ใช้เลือกเองตามความชอบ ถือเป็นการประนีประนอมที่แฟร์สำหรับทุกฝ่าย ใครที่ชอบความหวือหวาก็ยังใช้แบบเดิม ส่วนใครเน้นการใช้งานจริงจัง ก็แค่กดสลับโหมด เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด และลดแรงกระแทกจากดราม่าได้ดี ทำให้ iOS 26 ยังไปต่อได้ โดยไม่ทิ้งกลุ่มผู้ใช้ที่เน้นการอ่านครับ ปัญหาเรื่องหน้าจอสะท้อนแสงกระทบหนักสุดที่หน้า lock screen ครับ iOS ยี่สิบหกจุดสอง เลยขยายความสามารถในการปรับแต่งเพิ่มขึ้นอีก มีสไลเดอร์ให้ปรับตามความใสของนาฬิกาได้อย่างละเอียด อยากได้ใสๆหรือทึบๆ ก็เลื่อนเอาตามใจชอบ และยังมีโหมด Solid สำหรับคนที่ต้องการความชัดเจนสูงสุด ตัดเอฟเฟกต์แก้วทิ้งไปเลย เหลือแต่ตัวเลขสีทึบๆ ซึ่งดีมากสำหรับคนใช้ wallpaper แบบลายตาครับ เพราะมันช่วยแยกตัวหนังสือออกจากพื้นหลังอย่างชัดเจน การปรับแต่งที่ละเอียดขึ้นแบบนี้ช่วยลบจุดอ่อนเรื่อง ยู ไอ ไปได้เยอะ ทำให้เห็นว่าซอฟต์แวร์ยุคหลังๆเริ่มยืดหยุ่นขึ้น ไม่ได้แข็งทื่อเหมือนเมื่อก่อน พวกเราสามารถจูนหน้าตาเครื่องให้เข้ากับสายตาเราได้จริงๆครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
อีกฟีเจอร์ใน iOS ยี่สิบหกจุดสอง ที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ คือ Urgent Reminder ออกแบบมากันลืมโดยเฉพาะด้วยเสียงเตือนแบบไซเรน มันดังและมีความถี่เสียงที่กระตุ้นประสาทหูมากๆ รับประกันว่าต่อให้หลับลึกหรืออยู่ในที่เสียงดังก็ต้องได้ยินมัน ระบบนี้ยืมกลไกมาจากนาฬิกาปลุก เลื่อนได้ทีละ เก้า นาที แต่ด้วยความที่เสียงมันดุดันเหมือนสัญญาณเตือนภัย มันเลยสร้างความเครียดได้ง่ายๆ โดยเฉพาะถ้ามันดังขึ้นมาเวลาที่เราต้องการสมาธิ ข้อดีคือคุณจะไม่พลาดเรื่องสำคัญแน่นอน แต่ข้อเสียคือมันทำลายสุขภาพจิตพอสมควรครับ ต้องถามตัวเองว่างานนี้มันเร่งด่วนขนาดต้องใช้เสียงไซเรนไหม หรือแค่ตั้งค่าเตือนธรรมดาก็พอแล้ว ถ้าเสียงไซเรนยังไม่พอ iOS ยี่สิบหกจุดสอง มี Screen Flash มาเสริมครับ เวลาวางเครื่องหงายหน้าจอ แล้วมีแจ้งเตือนเข้า หน้าจอสว่างวาบพร้อมกับไฟแฟลชด้านหลัง เป็นการใช้แสงเรียกความสนใจแบบจัดเต็มทั้งหน้าและหลัง ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์มากในที่มืดครับ หรือคนที่ปิดเสียงมือถือไว้ การกระพริบวิบวับประมาณ หนึ่ง วินาทีทำให้สังเกตเห็นได้ง่าย แต่ถ้าอยู่ในที่สาธารณะ เช่น โรงหนังหรือห้องประชุม แสงแฟลชนี้อาจกลายเป็นเรื่องรบกวนต่อคนรอบข้างได้ มันคือการแก้ปัญหาที่เน้นผลลัพธ์เป็นหลัก ใครเปิดใช้ฟีเจอร์นี้คงต้องดูสถานที่ให้ดีครับ ไม่งั้นอาจกลายเป็นจุดเด่นที่น่ารำคาญโดยไม่รู้ตัว AirDrop ใน iOS ยี่สิบหกจุดสอง ก็มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ การส่งไฟล์ให้คนแปลกหน้าต้องมีการกรอกรหัสยืนยันก่อน คนรับต้องบอกรหัส คนส่งต้องพิมพ์ ถึงจะส่งหากันได้ ขั้นตอนเพิ่มขึ้น แลกกับการปิดประตูพวกชอบส่งรูปป่วน ในแง่ความปลอดภัย ถือว่าแก้ปัญหา Cyber Flashing ได้ชะงัด ไม่มีใครสามารถส่งรูปแปลกๆเข้าเครื่องเราได้มั่วๆอีกแล้ว แต่ความมหัศจรรย์ของการส่งไฟล์ไวๆก็หายไปเช่นกัน กลายเป็นความรู้สึกเหมือนการทำธุรกรรมที่ต้องมีรหัสผ่าน มันอาจดูวุ่นวายและขัดจังหวะบ้าง โดยเฉพาะเวลาต้องรีบส่งของให้คนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน แต่ในยุคที่ความเป็นส่วนตัวสำคัญที่สุด การยอมเสียเวลาเพิ่มนิดหน่อย แลกความสบายใจก็น่าจะคุ้มนะครับ พูดถึง AirTag สอง ที่เพิ่งออกมา สเปคโดยรวมถือว่าอัปเกรดขึ้นเยอะ ชิป Ultra Wideband ใหม่ ช่วยหาของได้ไกลและแม่นขึ้น เสียงลำโพงก็ดังขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาเวลาของหล่นในที่ซอกลึก ในแง่ฮาร์ดแวร์ครับ ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบ แต่จุดที่ต้องระวังคือ มันบังคับให้อัปเดตเป็น iOS ยี่สิบหกจุดสองจุดหนึ่ง ขึ้นไป ถ้าใครใช้ iPhone รุ่นเก่าที่ไม่กล้าอัปเดต เพราะกลัวเครื่องอืด จะเจอปัญหาทันที คือซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้ กลายเป็นการบังคับทางอ้อมให้ต้องอัปเกรดซอฟต์แวร์ นี่คือ Ecosystem Lock ตามสไตล์ Apple ของใหม่มักจะมาพร้อมกับข้อกำหนดที่ผูกมัดกับ iOS ล่าสุดอยู่เสมอ ใครที่อยากได้ประสิทธิภาพการค้นหาที่ดีขึ้น ก็ต้องยอมเสี่ยงอัปเดตเครื่องเดิมตามไปด้วย เลี่ยงไม่ได้ครับ มาถึงเรื่องราคา iPhone 18 Pro น่าจะเปิดตัวมาเท่าๆเดิม เพราะตลาดมือถือตอนนี้อิ่มตัวมาก การขึ้นราคาทำได้ยาก แต่สิ่งที่ผู้ซื้อต้องจ่ายจริงๆ อาจไม่ใช่แค่เงินครับ แต่มันคือ Comfort Tax หรือภาษีความสบายที่หายไป คุณได้เครื่องที่แรงขึ้น แบตอึดขึ้น แต่แลกกับน้ำหนัก ส องร้อยสี่สิบ กรัม ได้ซอฟต์แวร์ที่สวยขึ้น ปลอดภัยขึ้น แต่ขั้นตอนเยอะและยุ่งยาก คำว่า Pro รอบนี้เลยดูเหมือนจะเน้นไปที่ประสิทธิภาพดิบๆ โดยลดทอนความคล่องตัวและความง่ายในการใช้งานลง ถ้าคุณรับได้กับน้ำหนัก และชอบปรับแต่งโน่นนี่ รุ่นนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้ามองหาความสบายใช้ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน iPhone 18 Pro อาจทำให้คุณรู้สึกล้าทั้งข้อมือและสมอง เป็นการอัปเกรดที่ต้องปรับตัวเข้ากับมือถือพอสมควรเลยครับ สรุปแล้ว iPhone 18 Pro Max คือการเดิมพันระหว่างพลังกับความสบาย แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์แลกกับน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบ กรัม เป็นโจทย์ที่คุณต้องชั่งใจเอาเองครับ ส่วน iOS 26 แม้จะสวยล้ำ แต่สร้างภาระทางสายตา จนต้องมีปุ่มทิ้นมาแก้ ดีไซน์วิบวับอาจไม่ใช่คำตอบสำหรับคนที่เน้นการอ่านง่ายสบายตา สุดท้ายด้วยระบบนิเวศที่บังคับอัปเดต และสิ่งที่เราเรียกว่าภาษีความสบาย ใครกำลังเล็งๆอยู่ ก็ตัดสินใจเอานะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ